ขอกล่าวสวัสดีครับ คนชนบทครับ ช่องเล็กๆของคนชนบทครับ มื้อนี้คนชนบทสิพาพี่พาน้องมากินข้าวก่อนลุยงานนะครับผม คือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้คนชนบทได้ปิ้งปลาดุกนะครับผม กับปลาแดกบองนะครับผม ปลาร้า ปลาแดกบองนะครับ ปลาดุกครับพี่น้องครับ โอ้ ตัวใหญ่เติบนะครับผม กะข้าวเหนียวกะข้าวเหนียวใหม่คือเก่านะครับผม หอมๆนะครับพี่น้องครับ หอมดีพี่น้องครับ <laughs> ก่อนอื่นคนชนบทก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจให้คนชนบทได้เด้อครับผม มาแซ่บๆคนชนบทครับผม ปิ้งปลาดุกใหญ่นะครับพี่น้องครับ ปลาแดกบองนะครับผม มา ดุกนี่ แซ่บแล้วครับพี่น้อง อากาศแจ่มใสนะครับผม มื้อนี้อากาศเย็นนะครับผม บ้านเฮาหนาวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ทางบ้านได้หยังกินน้อครับ มื้อนี้คนชนบทได้ปิ้งปลาดุกกับแจ่วบองนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณคอมเมนต์นะครับผม ซึ่งคนชนบทก็สิตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นะครับผม ช่วงนี้ก็ยากยุ่งงานนะครับผม มักถ้าชอบคนชนบทก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ให้คนชนบทแหน่เด้อครับผม ช่องเล็กๆของคนชนบทครับ ขอบคุณครับ กินไปก็เว้าไปนำคือเก่านะครับ <laughs> คนชนบท ข้าวเหนียวหอมพี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ย หอมข้าวเหนียวพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผม คนชนบทก็สิขอพอไว้ก่อนส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆครับ ขอให้พี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจให้คนชนบทนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอพอไว้ก่อนส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับ